คือไอ้หลอดไฟตรงเนี้ยที่มันใช้ไม่ได้ครับ มันดับ น่าจะเป็นเพราะ2วันก่อนนะผมทำมัน ชนกับผนังอะมันก็เลยดับเลยอะไรประมาณนี้โคตรแย่เลยในคลิปเดี๋ยวผมจะเพิ่มฟิวเจอร์ให้ก็แล้วกันนะครับผมโอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ เราอยู่กันกับเกม Thanatophobia กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้นะทุกคนวันนี้เราจะไม่ได้มา cast แบบยาวๆนะ คือที่ผมลบคลิปเก่าแล้วก็เลิกเล่นไป นานเนี่ยคือคลิปเก่าผมมัน จะเรียกยังไงดี มัน cringe นะครับ มัน cringe เกินจนผมมาดูเองผมยังอาย แล้วก็ต้องไปแก้เรื่องการพูดที่ให้มันดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะครับผม ก็อัปเดตมีอะไรบ้าง มีการเพิ่มSURVIVAL MODE เป็นแบบสาธารณะเนาะ แล้วก็มีการเพิ่ม8ตะเกียงใหม่เลยเหรอ ขอไปดูอัปเดตคร่าวๆในเกมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม มีการเพิ่ม book 2ข้างหน้าผมครับผมไงครับ book 2เดี๋ยวไปดูกันก่อนเนาะว่าเป็นไงบ้างป่ายังอีกแล้วสู ป่าที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่ว่าเนื้อเรื่องน่าจะไม่ต่อจาก book 1แน่ๆ เนื้อเรื่องก็มี book 2เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้เราลืมเรื่องดูตะเกียงไปเลยว่ามีอะไรบ้าง มีตะเกียงเพิ่มเข้ามา4ตะเกียงนะ เป็นตะเกียง จาก ด่านเลซี่เอ็กมาครับผม แล้วก็มีการเพิ่มตะเกียงจากคาริน่าเบเกอรี่ด้วยครับผม เป็นตะเกียงที่สวยนะครับผมนะ โอเค ผมคิดว่าเรากลับไปที่เมนูอีกครั้งก่อน เห็นว่ามีการเพิ่มโหมดมินิเกมมั้ง ผมเห็นแวบๆอยู่ มินิเกมของเราน่าจะชื่อว่า Survival Hide And Seek นะ คือมันจะมี Quick Play กับ Refresh ครับ Refresh คืออย่างนี้ อ๋อ ค้นหาเซิร์ฟเวอร์ อ๋อ โอเค แบบรีใหม่ โอเค แต่เราเล่นเลย แนะนำวิธีเล่น คู่ๆนั่นแหละ แต่ไม่ต้องแนะนำ คนเล่นเขาก็รู้หมดแล้ว เอาเป็นอย่างนี้ดิเหรอ อันไหนวะ เอาอยู่คนเดียว อันนี้เป็น quest นี่ อ๋อ อันนี้เป็น quest ครับผม ถ้าเราทำ quest ในทั้งหมดเนี่ย เราก็จะได้ดาวมานะครับ แล้วก็ ถ้าในเกมเราเจอหลอดทดลองแล้วก็ หยิบได้ อันนี้ก็คือตะเกียงต่างๆที่เราต้องเอาหลอดทดลองกับดาวเนี่ยมาแลกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผ้าพันแผลนะ อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ส่วนอันนี้เป็นวิทยุซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร ส่วนรีโมทนี่ผมเคยลองใช้ไปนะครับ เป็นเรดาร์มันเป็นเรดาร์ ซึ่งสามารถดูตำแหน่งของศัตรูได้ โอเค เออแต่คนเล่นมีแค่2คนเองยิ้มห้าแมงบอก ยิ้มแบบน่ากลัวมาก คนนี้ได้เป็น ปีศาจนะครับผม โอเค ว้าว Energy ไว้ คืออย่างวะ อ๋อผมเข้าใจแล้วอันนี้มันทำให้เราวิ่งเร็วนี่เอง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้คน หาเนี่ยมันยังไง เฮ้ย
Oh, hello there!
เฮ้ยกูตาย ไปเลยเด้อ
Run.
ไป เฮ้ยติดอะไรวะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ชินกับสถานที่ มันมืดตามเมื่อกี้มันไม่ค่อยจะชินกับสถานที่มันก็เลยแต่มืดด้วยไม่ค่อยได้เห็นเลย ขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่งยิ้มอีกแล้วยิ้มกระชากใจมาใครจะได้เป็นปีศาจนะครับ คนนี้ได้เป็น เรียกเป็นเพื่อนผมนี่ เพื่อนผมได้เป็นเลย โอเคเรามีเวลาอยู่7นาทีผมต้องรีบหาเครื่องลดเวลาให้ไวที่สุดนะครับนี่มันจะทำให้โอกาสที่ปีศาจจะมาฆ่าเราเนี่ยมันยิ่งน้อยลงนะทำให้เรามีโอกาสรอดมากขึ้นนะ ไหนวะเครื่องลดเวลา จะอยู่ใส เดี๋ยวครับเดี๋ยว คือที่จริงผมอยากแคสเป็นแบบ คลิปแรกเป็น chapter 1เลยนะแต่ว่าคือไม่กี่วันผมก็ต้องออกเดินทางนะมันทำให้ผมไม่มีเวลามาตัดต่อคลิปอะไร เราได้หลอดทดลองมาแล้วครับ อันนี้สำคัญมากครับเราสามารถเก็บเอาไว้ไป แลกของรางวัลอย่างตะเกียงได้นะครับหรือไม่ก็ซื้ออุปกรณ์ตัวช่วยได้เหมือนกันนะครับผม ผมเจออีกอันนึง อย่ารอบนะ ไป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  โอ้โหไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้โห อะไรวะไม่ได้เล่นเลย บังเอิญเจอกับมันพอดีเลย โอ้ยสมัย มันเครื่องนี้ครับผมมันจะทำให้เวลาลดได้นะครับผมจาก7นาทีเหลือเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม และประเด็นคือคนซ่อนเหลือคนเดียวซะด้วย คลิปเหลือแค่เล่น2ตาเองคลิป9นาทีว่า ตรงนี้มืดมากมืดแบบมืดจัดเลยมืดมากมืดมาก เฮ้ย เพื่อนไม่ไปเอาหลอดเขียวเหรอ หรือว่าเพื่อนมีแล้วเฮ้ยฉันได้ยินเสียงนะเพื่อน นั่นเครื่องร้อนเวลาครับผม ย้อนเวลาเลยวะลดเวลา เพื่อนให้มันสัดๆหน่อย เพื่อนยังอยู่เขต ชิบหาแล้ว เพื่อนลาก่อนเพื่อน ขอให้นายโชคดีเพื่อน แต่คงไม่รอดแล้วเพื่อน เฮ้ย เพื่อนมีไอ้นี่อยู่ โอเค โอเคเอ้ย คนนี้เล่นเป็นนะ นี่โกรธแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย แต่อยู่ไกลนะ
A few moments later.
ส่วนคนซ่อนเนี่ยก็ต้อง ไม่ใช่คนซ่อนนี่เป็นผู้เล่นมากกว่า ต้องหา เอ้ย เพื่อนอะไรแวบๆเพื่อน น่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่ ไม่ดีแน่นอน ตอนนี้เรา โอ้ตรงนี้มืดมาก แต่ว่าผมชอบที่นี่นะ เพราะว่าที่นี่ของฟูมาก เราหยิบเลย โอเค อันนี้ทำให้ศัตรูสตันได้ครับคือมันเป็นไฟด้วยไง เฮ้ย ดีนะมันไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมผมไม่ค่อยเห็นคนนี้เขาใช้เครื่องลดเวลาเลยวะ เอามาดีเอา มีเครื่องสตันแล้วเว้ย เรียบร้อย เฮ้ย อันสติดยังสตันอยู่ สติดอะไรวะ เฮ้ย แต่คนนี้เล่นเป็นนะ หรือว่าเขาเล่นแบบ ทำ challenge แบบไม่ใช้เครื่องลดเวลาหรือวะ ก็ว่าเป็นไปได้ ผู้เล่นมันไม่ได้อยู่ห้องแถวนี้หรอก เฮ้ย ใกล้ๆเลยนี่หว่า โอ้โห จบแล้วเพื่อน จบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
Bye, have a great time.
เอาละ เอาละ ไปดิ ไป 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 เฮ้ย ทันปะวะ มาได้ทันปะวะ รีบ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  stun หมดแล้วมั้ง เฮ้ย stun หมดแล้วว่ะ เฮ้ย เหลือ40กว่าวิ เรามาดูกันว่าถ้าคนนี้จะรอดได้หรือไม่นะ หรือว่าจะโดน monster หา เฮ้ย แถวนี้ซะด้วย และเพื่อนอยู่ตรงนี้อีก โอ้โห เฮ้ย เพื่อนน่าจะรอดอ่ะ โอเค เฮ้ย ยังเข้าไปอีกเหรอ เฮ้ย เกือบ โอเค monster ยัง หัวร้อนแล้วมั้งเนี่ย หัวร้อนแล้วมั้ง เฮ้ย อยู่แถวเดียวกันปะวะ ไม่ใช่ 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 เฮ้ยเหลือ8วิ เอ้า ผิดคาดซะงั้น เรียบร้อย เอาละก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ซึ่งคลิปนี้เราอัดแค่นี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่ายังเหลือคิว Funny Moment ภาค 3 นะครับผมนะ ก็เลยอาจจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าตามนั้นแน่นอน
<laughs>